เราอยู่กันในศึกมวยวันลุมพินีนะครับมวยวันแชมเปี้ยนชิพของประเทศไทยนะวันนี้มีทั้งหมดสี่คู่เป็นคู่ชก ประเทศไทยทั้งสี่คู่เลย นะครับในวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ณ สนามเวทีมวยเวทีลุมพินี นะก็ที่ผ่านมานะครับกราบขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยเข้าเลยช่วงนี้นะครับแต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับทีมงานสยามมวยมัน นะครับ คู่แรกที่เราจะวิเคราะห์กันในวันนี้เพชรภูผาเอกปุยินเจอกับชาติทวีสจ จอยปาจีนบุรีในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะครับแล้วก็ มวยไทยรุ่นสตอมเวท พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ฉลามดำเจอกับซื่อสัตย์มานพมวยไทยนะครับแล้วก็คู่ที่สามเนี่ยเพชรบ้านไร่ ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์กับบรรลือโลกแล้วก็ คู่สุดท้ายพันลิตรเจอกับสุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปดูคู่แรกนะครับเพชรภูผาเจอกับชาติทวีในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เพชรภูผาเนี่ยชกบ่อยชกถี่กว่านะครับแต่ก็เป็นมีความเป็นรุ่นน้อยอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับชกล่าสุดหนึ่งเดือนยี่สิบวันอายุ สิบเจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดพัทลุง ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ไฟต์เป็นมวยขวาฝีมือซ้อมที่ซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ น้ำหนักปล่อยๆหกสิบสามกิโลกรัมคุมมาสามกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก่อนชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นมวยประเภทมวยขวามวยเข่าในเหนียวเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าแทงหมัดต่อยแรงนะครับไปแข็งแกร่งชาติทวีก็ชกล่าสุดเลยเนี่ยคือครึ่งครึ่งปีที่แล้วเลยนะครับหกเดือนแปดวันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นคนหนองบัวลำพูชกมาแล้วร้อยไฟต์นะครับ ซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับพิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก่อนชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ก็ได้พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ไปนะครับเป็นมวยประเภทมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงไล่แขนยัดไส้ดี มีศอกเสริมแล้วก็รวดเร็ว นะครับ การพัฒนาฝีมือการชกเนี่ยบอกเลยบอกเลยว่าชาติทวีเนี่ยพัฒนาฝีมือมาได้มากพอสมควรเนื่องจากหายไปหกเดือนเนี่ยก็น่าจะ กลับมาฟิตแล้วก็เสริมอาวุธให้กับตัวเองได้มาก นะครับส่วนทางด้านศักยภาพของนักมวย นะครับการได้เปรียบเสียเปรียบ นะก็โอกาสชนะเนี่ย เพชรภูผามีโอกาสชนะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาติทวี แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับความพร้อมความทนทานแข็งแกร่งเพชรภูผาเนี่ยบอกเลยว่า กินขาดนะครับเป็นรองแค่ประสบการณ์นะครับแล้วก็แล้วก็แรงพละกำลัง ความสดเนี่ยได้แบบหนังดังจัดจัดเต็มเต็ม ครับเพชรภูผาไฟล่าสุด สองไฟติดยังไม่แพ้ใครในศึกมวยไทยพลังใหม่ชนะคะแนนไพโรจน์น้อยชนะปตักเอกซินบีมวยไทยแพ้ให้กับเหนือเพชรสองไฟติดนะครับในวันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ศึกพิทักษ์ธรรม ส่วนทางด้านชาติทวีนะครับไฟล่าสุดเลยเนี่ยในศึกเพชรยินดีชนะน็อกยกสามกับเก้ากลัดชนะคะแนนเหนืออ่าอีสานเหนือนะครับชนะน็อกยกสามกับเก้ากลัดแล้วก็ ชนะน็อกยกสามกับเพชรโท นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีแพ้วุฒิเดช นะแล้วก็แพ้คะแนนน้องบิว กับแพ้น็อกยกสามสุภชัยเล็กนะครับก็ การกลับมาในครั้งนี้เนี่ยทำให้เขาฟิตแบบเต็มๆนะครับเป็นรายการใหญ่ด้วยในศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีในมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ นะก็ต้องทำน้ำหนักอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็สบายๆสำหรับทางด้านก้าวกลัดนะครับฟิตซ้อมมาเรื่อยๆเป็นเวลาหกเดือนเลยเต็มๆนะครับ ก็ถ้าฟิตซ้อมดีกว่าเนี่ยผมว่าชาติทวีเนี่ย มีความพร้อมกว่า นะครับคู่นี้ผมขอไปทางด้านชาติทวีนะครับ คู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองเนี่ยฉลามดำสอบุญมิลิตเจอกับซื่อสัตย์มานพมวยไทยนะครับ ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์รุ่นมวยไทยรุ่นสตอเวท ฉลามดำชกล่าสุดหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันอายุยี่สิบสามปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นคนอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมาแล้วร้อยไฟต์ อ่าปล่อยปล่อยวันนี้หกสิบสองกิโลกรัมพิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก่อนชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดหรือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดเป็นมวยประเภทมวยเข่าในเหนียว นะครับเปิดเกมสาดแข้งเตะพับแล้วคาดีนะครับ รัดฟัดตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งปลายมาดีเลยนะครับซื่อสัตย์เนี่ยก็ ช่วงล่าสุดสามเดือนสิบสองวันอายุสามสิบเอ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดพิจิตรชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยขวามวยบู๊ซ้อมที่มานพยิมจังหวัดเชียงใหม่ปล่อยปล่อยหกสิบกิโลกรัมคุมมา สี่จุดห้า กิโลกรัม พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก่อนชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดหรือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดนะครับเป็นมวยเข่าบู๊ดุดันแข็งแรงนะครับเปิดเกมตลอดนะฮะเตะต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนสู้ดีมาศอกคม นะครับผ่านๆมาก็เจอไปมวยห้ายกนะครับก็กลับมาขึ้นมวยสามยกนะครับ ไปล่าสุดฉลามดำนะครับฉลามดำนะครับแพ้นอกยกสองให้กับโชคปรีชาพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ชนะนอกยกหนึ่งกับปตักนินซิมบีมวยไทยนะครับชนะคะแนนซันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ชนะนอกยกสามกับสิงห์ธนวัฒน์ นะครับบอกเลยว่าขึ้นเวทีมวยวันเนี่ยไม่มีการนับคะแนนให้เห็นนะไม่แพ้นอกก็ชนะนอกนะครับ สำหรับทางด้านซื่อสัตย์นะครับกลับมาเวทีลุมพินีนะครับห่างหายไปประมาณ เกือบปีนะครับเวทีลุมพินีนะครับกลางปีที่แล้วเลยนะครับซึ่งไฟล่าสุดที่เจอกับ อับดัลลาออนดัสเนี่ยก็เป็นการแพ้คะแนนในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งปีก็ยังได้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เหมือนเดิม นะครับ ไฟล่าสุดชนะคะแนนอภิเดชแล้วก็แพ้คะแนนบุญชูชนะคะแนนแก่นพิทักษ์นะครับแพ้ให้กับเมธีสส ต้อยแปดเลี้ยวนะครับถ้าเจอกับมวยไทยด้วยกันเนี่ยน่าจะมีลุ้นกว่าสำหรับทางด้านมานพมวยไทยยิมนะครับเบอร์กระดูกเนี่ยน่าจะแข็งกว่า นะครับซื่อสัตย์ก็ อยู่ในมวยวันเนี่ยสองไฟต์เมื่อปีที่แล้วเนี่ย แพ้ทั้งสองไฟต์นะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้โชคปีชาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมด้วย นะครับบอกเลยว่าโชคปีชาช่วงนี้ก็กำลังฟิตซ้อมจะหนักจะเต็มด้วยเหมือนกันนะแต่คู่นี้ผมมองว่าความ บู๊ดุดันซื่อสัตย์เก๋าเกมมาแน่นอนนะครับฉลามดำน่าจะเป็นฝ่ายบุกเปิดเกมไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้จะไปทางด้านซื่อสัตย์มนุษย์มวยไทยยิมนะฮะ คู่ที่สามนะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์กับบรรลือโลกสิทธิ์วัชรชัยนะครับเพชรบ้านไร่ก็ชกล่าสุดเลยเนี่ยหกเดือนสิบสามวันอายุยี่สิบสี่ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดพัทลุง ชกมาแล้วเจ็ดสิบไฟต์เป็นมวยเข่าบู๊นะครับซ้อมที่สิงห์มาวินพิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบสามกว่าช่างหนึ่งร้อยสิบสามเหลือหนึ่งร้อยสิบสามเป็นมวยประเภทเข่าอาชีพนะครับ ป้ายหน้าบ้านเนี่ยรับจ้างแทงเข่านะล็อกลาตีเหนียวแน่นยัดไส้แรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งชื่อเก่าเนี่ยครับชื่อเก่าของเขาเนี่ยคือจำปาบอลบอบริลักษ์นะครับบรรลือโลกก็ชกล่าสุดหกเดือนเจ็ดวันอายุยี่สิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสกลนครนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับชกมาแล้วเจ็ดสิบไฟเป็นซ้อมที่เดชรัตพิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบสามก่อนช่างเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ก็เหลือหนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่เป็นฝ่ายต่อพิกัดให้กับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับเป็นมวยประเภทมวยซ้ายฝีมือคล่องครบเครื่องตีนซ้ายแรงนะครับเขาจับในเหนียว ไอ คิว มวยดีนะครับสำหรับบรรลือโลกนะครับ ไฟล่าสุด เพชรบ้านไร่นะครับเป็นการชนะคะแนน เอเซอิชิอินะครับ ก็ไม่ธรรมดานะพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ในการชกสามยกนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยเจ็ดสีแพ้คะแนนกับเพชรฤทธิ์ นะแล้วก็ชนะคะแนนแก่นอุบลพอหลักบุญในศึกเพชรยินดี นะ ส่วนทางด้านบรรลือโลกไฟล่าสุดในวันแชมเปี้ยนชิพก็เป็นการ ชนะนอกยกสามกับทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ ชนะนอกยกหนึ่งกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็เป็นการ ชนะนอกยกสามกับพยัคฆ์สุรินทร์นะครับชนะคะแนนมาลัยเงิน ชนะนอกยกสี่กับเสกสิทธิ์ นะครับบอกเลยว่ายังไม่แพ้ใครติดต่อกันห้าไฟติดครับสำหรับทางด้านบรรลือโลกสิทธิ์วัชระชัยนะครับไฟล่าสุดที่เจอกับทัพทิมทองเนี่ย รูปร่างเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับเป็นมวยที่มีฝีไม้ลายมือดีและคล่องด้วยนะครับ คู่นี้ผมว่าเบอร์กระดูกเนี่ย มันอยู่ที่ทางด้านบรรลือโลกความสดอยู่ที่ทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินแล้วก็เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินได้รูปร่างด้วยนะครับ ไฟนี้เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินอาจจะหยุดสถิติของ อ่ารุ่นพี่บรรลือโลกได้นะครับก็ขอจะไปทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะฮะ คู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับพันลิตเจอกับสุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์อ่าก็พันลิตเนี่ยชกล่าสุดสองเดือนยี่สิบห้าวันอายุยี่สิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นคนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงชกมาแล้วห้าสิบสองไฟเป็นมวยซ้ายมวยหมัดซ้อมที่อีเกิลมวยไทยพิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบก่อนชั่งหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่หรือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ เป็นมวยประเภทมวยหมัดซ้ายตัดลำตัวหนักแรงทุกลูกนะครับก็เข้าก่อนลุ้นก่อนคู่นี้ลุ้นสายต่ำได้เลยนะครับที่เจอกับสุขสวัสดิ์นะครับฉายาเขาเนี่ยเป็นกระบือดื้อยาจากพัทลุงราชาน็อกเอาท์ อ่าสุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยก็หายไปนานสองปีนะครับหนึ่งเดือนยี่สิบแปดวันอายุยี่สิบสี่ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้วสามสิบสองไฟเป็นมวยซ้ายมวยเข่าซ้อมอ่าซ้อมที่แสงมรกตพิกัดนี้หนึ่งร้อยสี่สิบก่อนชั่งหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่เหลือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่อ่าอย่างที่บอกมวยหายไปนานนะครับถ้าศักยภาพนักมวยเนี่ยผมว่าพันฤทธิ์เนี่ยศักยภาพดีกว่าประสบการณ์ความพร้อมโอกาสชนะความทนทานแข็งแกร่งดีนะครับ เป็นรองแค่ความสดแล้วก็ช่วงการอ่า ช่วงการชกนะครับสำหรับทางด้านพันฤทธิ์นะครับก็ดูว่าโอ้โห แต่ ผมเชื่อว่าประสบการณ์ของพันฤทธิ์เนี่ย น่าจะทำให้เขาได้มีโอกาสชนะได้มากที่สุด นะครับ ไฟล่าสุดเป็นการแพ้นอกยกสองกับคมอาวุธแพ้นอกยกสองกับเสือคิมสจโต้งปาจีนบุรีนะครับไปเจอกับเสือคิมมาแล้วนะครับ แล้วก็ชนะนอกยกสองกับซุปเปอร์บอลนะครับไปของโอม ดับเบิลยู เค โอ ชนะคะแนนวรพลสเดชพันธ์ นะไม่ไปรายการไหนเลยนะครับชนะคะแนนอเล็กเซนะครับชนะนอกยกสามกับก้องไกลสอสมหมาย ครับแพ้ให้กับคมอาวุธแพ้นอกยกสองยกสามให้กับเปอร์ซานนะครับชนะคะแนนแปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ก่อนห่างหายของสุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับทุกวันนี้ก็ ซ้อมอยู่ในค่าย พี เค นะฮะเรื่อยๆนะครับก็ฝึกซ้อมรุ่นน้องด้วยแล้วก็ฝึกซ้อมตัวเองไปด้วยนะครับ ก่อนจบเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับย้อนไปห้าไฟหลังสุดชนะปราบปรามศรีโอปอนะครับศึกสมหมายแล้วก็ชนะนอกยกสองกับแสนเดช เมืองหนองบัวชนะคะแนนแสนเชิงน้อยศรีสุริยันโยธินชนะนอกยกสองกับเอลิส สมพอสนะครับแล้วก็ชนะคะแนนตักศิลาชอห้าพยัคฆ์ นะรูปร่างวันนี้สุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเนี่ย ได้รูปร่างดี อ่าพันลิตเนี่ย ก็ เหลื่อมๆรูปร่างนิดเดียวเองนะครับแต่ประสบการณ์การขึ้นชกเนี่ยบอกเลยว่าโชคโชนและหนาแน่นกว่านะครับคู่นี้วัดใจนะฮะวัดใจไปทางด้านพันลิตนะครับกระบือจอมน็อกเอาท์นะครับจากพัทลุงนะครับมีหมัด ซ้ายตัดลำตัวหนักแน่นครับลุ้นสายต่ำเอานะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ดูผลสรุปนะครับในวันนี้นะฮะ คู่แรกเนี่ย เพชรภูผาเจอกับชาติทวีคู่นี้ผมว่าเพชรชาติทวี จะเป็นฝ่ายชนะมากกว่านะครับเนื่องจากมี อาวุธ คอยดักเสียบดักแทงไล่แขนยัดไส้ดีนะครับศอกเสริมรวดเร็วนะครับอาวุธนำดีนะครับมวยสูงยาวด้วยนะฮะ คู่ที่สองเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นในซื่อสัตย์มนุษย์มวยไทยนะครับเป็นรุ่นพี่ที่เจอกับฉลามดำในวันนี้นะครับ คู่ที่สามเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเจอกับ บรรลือโลกนะครับคู่นี้ก็ขอว่าใจไปครับเพชรบ้านไร่นะฮะ คู่สุดท้ายนะครับพันลิตเจอกับ สุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมคู่นี้ผมว่าพันลิต โอกาสดีกว่านะฮะเพราะว่าชกบ่อยกว่านะครับแล้วก็ได้เจอกับยอดฝีมือหลายๆคนเนี่ยอาวุธน่าจะ แก้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะไปทางหน้าพันลิตลูกเจ้าแม่สายวลีนะครับก็เป็นสี่คู่ในศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามช่องสยามมวยมันด้วยนะครับที่ผ่านมาก็กราบขออภัยกันด้วยนะครับแต่ยังไงก็นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านได้เลยนะฮะใครไม่มั่นใจอยากปรึกษาตัวไหนก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะครับ วันนี้ขอกราบสวัสดีครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ